Amazing Chiang Mai Countdown 2025 ออกเดินทางสู่จุดนัดฝันวันปีใหม่ ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ในเทศกาลสุดสนุกส่งท้ายปี Illumidestination ปักหมุดจุดหมายปลายทางแห่งความสุขก้อนโต บอกลาแสงจันทร์ในคืนข้ามปี ร่วมฉลองไปกับกลิ่นอายแห่งวัฒนธรรม ผสานเทคนิคสื่อสมัยใหม่ ถ่ายทอดสู่สวนแสงชุ่มฉ่ำใจ ชมการแสดงพื้นบ้าน ศิลปะท้องถิ่น อิ่มอร่อยกับอาหารถิ่น พร้อมสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อป งานคราฟต์สุดชิค และกิจกรรมมูเตลู ดูดวง ที่จะทำให้คุณอิ่มเอมใจไปตลอดทั้งปี พร้อมรับของที่ระลึกจากกิจกรรม Checkpoint สถานที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่ และคอนเสิร์ตจากศิลปินดังที่มาร่วมส่งท้ายปี กับปออันนบสงกรานต์และเขาดาวกับศิลปินสุดฮอตแบมแบม GOT7 ชมการแสดงพลุสุดอลังการทักทายแสงแรกของปีใหม่ไปด้วยกัน วันที่ 21 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ร่วมงานฟรี ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สอบถามโทร 1672